ดูปาดพี่ปากมามาเผ็ดกับจอมตำเฮ้ยแล้วพริกด้วยนัน่ะโห้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายหรอกไม่มันกินพริกแล้วมันในนี้ได้นะมันปีดขึ้นแหละหนึ่งสองสามเชียยด้วย มาแล้วหุ่ยนินทุ้งไอ้รเฮ้ยทำไมวันนี้เสื้อขาวเหมือนกันใส่คู่ไงก็ไม่ได้อยากคู่ไปนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะเฮ้ยเขาจะสวัสดีค่ะเลยวะไปฟังเขาบ่อยวงค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับเก๋ไก่สไลเดอร์ชาแนลนะคะขอโลโก้ใหม่หน่อยใกล้จะร้านสับแล้วดีดได้ดังหรือเขาดีดไมได้โลโก้มาอ๋อแล้วก็ไปรง ไม่ไม่ม่เอาใหม่คตอนนี้เราก็อยู่กับเก๋ไก่สไลเดอร์ชาแนลนะคะโอเคจะแน่นี้ฮะก็นี่ไงโลโก้เห็นเปาไม่เราต้องบอกก่อนว่าคลิปแจ้งเกิดของเราใช่ไหมคือคลิปอะไรทุกคนรู้ไหมคลิปมาม่าเพ็ที่ยอดนิยที่สุดในชาแนลก็คลิปมาม่าเพแต่ตอนนั้นมันเป็นคลิปแก้งไงใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะไปห้ามแก้งเขาแล้วก็เลยจะมากินมาม่าเผ็ดแต่รุ่นนี้มันเป็นเพ็ดคูณส เผ็ดคูณสองแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดเท่าวันที่ไปแก้งหรือเปล่านะแล้วก็ยังไม่เคยกินก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้ไอ้สีดําที่แบบว่าเผ็ดแบบที่ยังไม่โดนแก้งก็ยังไม่เคยกินก็ลองมาลองอันนี้เลยก็คือตั้งแต่ตอนนั้นที่โดนแก้งก็เข็ดก็ไม่อยากกินนะคะแต่วันนี้กินลเยใช่แต่วันนี้ก็อยากจะรู้ว่าอันนี้มันจะเผ็ดมากแค่ไหนช่วยกันกินช่วยกันกินช่วยกันกินช่วยกันพิสูจน์และอันนี้เป็นของอะไรเกาหลีหรือญี่ปุ่น เกาหลีดิของเกาหลีใช่ไหมเรามาดูอาหารไทยบ้างของไทยบ้างอ่าไทยนี่คืออะไรส้มตำอ่าส้มตำเนี่ยมันต้องคู่กับความเผ็ดอยู่แล้วส้มตำพริก20เม็ดค่ะจะมาดูลกันว่ามาม่าเผ็ดกับส้มตำพริก20เม็ดอันไหนจะเผ็ดกว่ากันอดี๋ยวเพิ่งพริกอันนี้มันมีพริกแค่2เม็ดเองเนี่ยมันจะไม่เผ็ดเท่า20เม็ดเลย มันเป็นแค่มันเป็นแค่เออภาพประกอบแต่ว่าจะเผ็ดมากแค่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแค่นัรนขะาวแกงกะเพรากรอบกะเพราบ้าอะไรเนี่ยดูสิความแดงของมันผัดพริกแกงส้มตำาหู้เห็นสีก็ปวดหัวแล้วเก๋แค่เก๋เอามาใกล้เขาเหงื่อเขาก็ออกเลยทำไมอะมันรู้สึกเผ็ดร้อนรังสีเอามาพิษกลิ่นมันเหแบบจะมีแบบกลิ่นพริกอะใช่ อันเนี้ยไปกินเนี่ยเากินมาบ้าเผ็ดมันหลอกละมะม่าเผ็ดมีสองเม็ดละอุ๊ยไปกินหอมหอมมากขออนุญาตเทเลยนะคะโอ้โหส้มตำปูปลาโอ้าโอชอาฮ้อหนังจีนเหรอได้หนังจีนเหรอเนี่อพอไหนนับพผ็ดที่ครบยี่สิบเม็ดไปเนี่ยยี่สิบเม็ดจริงไหมเรามีเครื่องพิสูจน์ค่ะ เราถ่ายไว้เพราะว่าเก๋เป็นคนนับพริกอเองมันมี20เมตรจริงๆตอนสั่งป้านะ21เมตรด้วยซ้ำเนี่ยตัวนี้นี่นะคะบอกพี่เขาว่าซ้อๆพริก20เมตรอันนี้2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แถมไม่อีกแม่งนึถม มันแตกปลาร้าใสกระเทียมด้วยเหรอใช่เราส้มตำก็ต้องใส่กระเทียมสิตำเลยตำเลยไม่ต้องให้คนทางบ้านได้กินโอ้โหซ้มตำนี่รู้ว่าถุงละเท่าไหร่เท่าไหร่คะถุงละห้าร้อยนั่นคือโปรตีสามสิบบาทค่าพริกอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทบ้าโกงเอาตังเขาไปเอาตังเขาไปห้าร้อยป้าเขาบอกว่าสามสิบเรามาลองดูบ้างว่ามาม่าเผ็ดจะเป็นยังไงมาเผ็ดกันดีกว่าและนี่ ก่อนแล้วก็มาแล้วค่ะการน้ำร้อนนี่นี่นี่ที่เก๋บอกว่าการน้ําร้อนอ่ะครั้งที่แล้วอ่ะการน้าร้อนที่ทำเอ่อมาม่าเผ็ดคลิปที่โดนแกล้งนะคะอย่างนี้เลยมีน้ำแกงนี้ด้วยเหมือนกันเด๊ะๆดลายเดียวกันเด๊ะๆดไม่ใช่เก๋ขโมยอยากส้อมซ้อมาหรอบ้าเมันมีเหมือนกันที่บ้านเขาเพราะว่าเขาคิดว่าไอ้มาม่าเผ็ดสู้ซ้อมตอนพิที้สินไม่ได้หรอกทำไมอ่ะดูสีดิฟอดออกมาก็ใครเคยกินบ้างํ้มตําผิที้สิ ตอนไปซื้อปลาบอกมีคนเคยกินอแต่ว่าตอนนี้นอนอยู่โรง้านแล้วเฮ้ยทำไมเอาจานแบบนี้มาใช่เลอโอ้อบเดือคฮะไม่เข้าไม่เข้าโอ้ยน้ำกระเด็นใส่เหนื่อยไหมเนี่ยใช้สองนิ้วไม่ใช่หลายๆนิ้วอ่ะลืออ่ะลืมอ่ะเอาไปแล้วมีจานปิดไหม กลับด้านปิดได้เหรอปิดได้แค่ตองแบบนั่นเลยนี่คือเหมือนบอลไม่รู้ต่างดาวยันต่างดาวนี่เหมือนอมยิ้มเลยนี่นะคะอมดิเอาปากกับอมดิอ้าปากกว้างกกว้างอมอมยิ้มเลยเดี๋ยวปาก,ก,าก,กาแล้ว, <c oughs> วลร่วงอื้มว่ะจริงๆแค่กลิ่นริกก็แสบแล้วเ <c oughs> ปไ็นไรวะ หมาเหมือนหมาครับแมงวันเราก็มารอให้อันนี้มันสุกเฮ้วแล้วตอนนี้มันก็ครบห้านาทีแล้วมันเกินด้วยซ้ำตอนอะไแล้วนะอุ้ยหอนหอนอยู่ต่อหน้าส้มตำไม่ได้สารอ่อนแล้วเนี่ยไม่ได้อืดอย่างเงี้ยเขาต้องสุกกับแห้งหนึ่งควันตลอยถึงขนาดต้องตักเศษๆออกมาเนื้อได้น้ำแห้งนี่มังมันมีน้ำครุ่นหน่อยก็ได้ กเป็น้ำน่ารักจ้ะคุกกี้กุกกี้ว๊วต่อไปฮะดื่มอ๋อโอ้โหโอ้โหน้ำดำตาเสือดำน้ำแดงตาเสือดำแล้วน้ำเขียวอ่ะน้ำเขียวตาแฟนตาเล่นอะไรเนี่ยนี่เราคุกัดน้องคุกัดน้องคือมันต้องเอาไปผัดอีกรอบนึงก่อนไหมใช่อ่ะโหยกลิ่นแรงกลิ่นแบบ คือมันต้องเอาไปผัดอีกรอบนึงก่อนนะจะแบบเข้าเส้นนุ่มนิ่มนะแต่ว่าถ้าลงไปผัดมันจะอร่อยนะไม่เป็นไระเราวัดกันที่ความเผ็ดไปแล้วฮะไม่กินแล้วฮะพร้อมไปแล้วยังแต่โชว์อะไรแล้งแต่เดกินนะทีอยากโชว์คุกคุกคุกเฮ้ยมันทำผิดมาทำไมมันติดคุกอกินกินเหมือนตอนที่เขาใส่ ใส่แก,แกงเก,กเ๋คือกระแสมาม่าเผ็ดไม่รู้ว่าจะหมดไปหรือยังหมดแล้วนี่ไม่มีอะไรทำาคลิปหมดครั้งเฮ้ hey, ยเดี๋ยวเพิ่งนะเรามาเริ่มกินกันเลยเดี๋ยวสว่วนตัวเป็นคนที่เชื่อว,ว่าไอ้นี่มันสู้ซ้อมตามเพลงยี่สิบเมตรไม่ได้ถึงมันจะคูณสองคูณสิบคูณอะไรไปม,มันสู้เพลงยี่สิบเมตรไม่ได้นะมันคือใครที่ขออเ,เขาเรียกว่าอ,อะไรคนที่เป็นคนรีวิวมาม่าเผ็ดเนี่ยลองรีวิวมาอ่า ลองรีวิวส้มตำพริก20เม็ดดู200เม็ดไปเลยได้เอานี่กินไปไหนอะอุ้ยมิกี้ยังไม่ทันกินนะแต่เส้นโดนลิ้นอะเผ็ดมันก็โดนให้ฟัน่างเดียวเพราทำใจกันหมดนี่นะคะเราก็มีถ้วยกากัะเผ็ดจริงใ้เพื่อนเล่นนะตกหัวยังยังยังไม่ไปเอาน้ำให้อีกไม่เอาเอง เก๋ลองเลยเก๋เผ็ดเผ็ดแค่นี้เผ็ดเหรอเผ็ดเผ็ดเผิบแม่มอเราทำให้น้องๆดูนะกินกี่นาทีเผ็ดจริงครับฮึดูเรื่องเลยพอนะคะปิดกล้องป่ะไม่ได้เก๋อดี๋ยวเพิ่งซ้อมตังไม่ได้กินเลยมาต่อไปขอแบบเดี๋ยวรีบรอเลยรีบกินเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยว โหู <sk r isa> เนี่ยเผ็ดมากไปมา,มาส้มตำพริก2ี่สิบเม็ดต่อตัดแบบมีน้ำด้วยนะโหอย่าเก่งอย่าเกง่งร้องแหะอย่าอย่า <sk r isa> นี่ฮะส้มตำพมมตริก20สิเม็ดไปเผ็ดตั <sk r isa> กน้ำสดเลยนี่ฮะน้ำส้มตำเพราะว่าน้ำเลยไปมาม่าเผ็ดกว่าส้มตำแล้ว <sk r isa> จริงยังไม่มาส้มตำม,มาม่าเผ็ดมากส้มตำาทวไม่ได้ ส่วนตัวคิดว่ามาม่าเผ็ดกว่าคำแรกแบบแม่งปี๊ดอะมาม่าเผ็ดกว่าเลยวันแทบออกหูไม่รู้อะไรเผ็ดเหมือนกันแล้วยจะตายอล้วเดี๋ยวข้างบ้านก็ไอ้นี่หรอกโอโหไปจะซีอะไรเบอร์นังอะบูเบ้าหยุดไม่อยู่แล้วมันเป็นเองแล้วแหละ มาม่ามาม่าให้เก้าเก้าจุดห้าอันนี้ให้เก้าต้องตามโอคิ้มุกไหลเพราะว่าเนี่ยให้สิทเลยอันนี้ก็สิทเหมือนกันเก็ดเหมือนกันเหรอไม่น่าเชื่อว่าแบบเทียบต้องตาเป็นยี่สิบว้าวเอาอีกเหรอแล้วก็ต้องกินให้หมดมาป๋ายยิงชุกคนละคำเดียวมาป๋ายิงชุบมามาม่าป๋า อ, <_ innen> องลงองลงจะขอใบหวยจะใบหวยได้หรือนะมาเป่ายิงชุบไปเหมือนไม่ออกเป็นไก่เลยเฮ้ยพี่ยูเหมือนทรมานตัวเองอ่ะต้องเราจะครบรานซับแล้วลานซับคลิปต่อไปฮะรู้บ้านไทยไหนที่ไหนโงบ้าบาเกระพานกินเหมือนทรมาน มาให้คนดูยิงฉุกเฮ้ยออกช้าไปทำไมหน้ามันมายอมไปและวต่อยิงฉุกเจ้าเจ้าต่อยิงฉุกไปยิงฉุกเล่นอะไรกันวะเนี่ยต่อไป้มตำคือที่เราใส่นอนไม่หลับวิ่งเข้าห้องน้ำคือที่คนต้มต้มอะพี่เขาต้มแบบพี่ไม่ได้ไม่ได้ต้มจนละเอียดนะเขาปั่นก่อนกืดคืด แล้วเขาก็ใส่ครกแล้วเขาก็ตันดูนะดูปากดิปากไปทานยิปเปอร์ตุ้งไหนดูปากปากกระสีซองมากๆเนี่ยมันแดงเหรอครับปากกระสีซองอะเขาเหนียวเลยขอแเหนี้ใจเย็นเย็งมาคอยยิงใส่น้ำไปด้วยต้องฟันหดนี่มันธรรมดาไปต้องสดน้ำสดน้ำไปด้วยต่อยิงฉุกต่อยิงฉุก พ่อเจ้าไปกินไปกินไม่ได้กินแล้เก็บพูดเลยต้องอตามด้วยกันทำไมต้องซ้อมตามอีกอ่ะจะโทรมาแช่องตัวเองทำไมอ่ะโทรมาตัวเองทำไมทำคลิปให้คนอื่นดูแบบแบบน่ารักกูคลิปไม่ได้ไ<ป>หรอไปอยากน้ำไหมได้เวลาอาบน้ำใหม่นะต่ะยอยิงชุบไปยิงชุบ ไม่ได้เตรียมนะเนี่ยเกตองสารเลยก็ยเ,ยเขากินให้แฟนดี่ดีเย่สามปูตอนนี้รู้สึกว่าแบบมวนมาแล้วคือคืนนี้นอนนอนไม่ไม่สบายตัวแนะทุก <c oughs> คำเตือนน้องๆอยู่ที่บ้านบบแอย่าไม่ใช่ควรเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่างจะได้เขา้าใจความรู้สึกควรโคตรเผ็ดควรเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่าง <c oughs> ไม่ควร คือแบบตอนเนี้ยติดผ้าไหมล่ะถ้าไปนอนที่เตียงอะตื่นมานี่จ้าเลยไฟโรงพยาบาลไฟห้องทีนายซีอูผสมรวมกันมาเลยดีกว่าไปสู้อ่ะอาจจะกินไม่หมดนะมันแบบมันอร่อยนะคะมันอร่อยทั้งคู่เลยเขาขายแล้วมันไม่ไหวแล้วนี่มาม่าแอนส้มตำพริกยี่สิบอาทมาจะโชว์ความเป็นลูกผู้ชายเลยเรอว่า ช่องเรามันอ,อย่าไม่เอามาอ่าคำนี้มาิำได้มั้งมาคำสุดท้ายเจ็บไม่ดีแล้วโหไปเดี๋ยว<ะ>เดี๋ยวก็ตายหรอกไม่มันกินพิชแล้วมันมนในนี่ได้นะ<ช>มันปี๊ดขึ้นน่ะ <c oughs> มู๊เลยถามจริงเหรจริงขอขอสั่งเสียก่อนไม่ต้องเอาพิชหรอกมั้งก่อนที่จะกินคำนี้ขอสั่งเสียก่อนไหนๆก็จะครบร้านซะแล้วค่ะ เข้าไปที่เพจเพจของช่องเรานะเด็กกับเซเดอร์แล้วเราจะตั้งตั๊ว่าร้านซับทําอะไรดีขอแบบสร้างสรรค์นะแล้วถ้าใครคอมเมนต์โดนใจพอครบหนึ่งร้านซับปุ๊บเราจะทาคลิปให้ดูนะแบอทำอะไรที่มันนาฮาสร้างสรรค์อะไรก็ได้ช่วยกันคิดแล้วก็คอมเมนต์มามาอย่าจอร้านซับคืออะไรนี่คําสุดท้ายเหรอใช่สั่งเสียเรียบร้อยแล้วก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์นะแล้วก็อย่าลืมโอนตังค์มาที่บัญชีของฉันช่วยรักษาตัว มาม่าเผ็ดกับต้มดำเฮ้ยเราพริกด้วยนะน่าเฮ้ยไปเดี๋ยวจะห้ามทำไมจริงมะเนี่ยใจกําลังมาแล้วจมาห้ามอีกทีนี่ไม่กินเลยละไปนะลืมสองสามเียวด้วยไปโหเป็นไงเกงก็จะลองบ้างนะคะจะไปเหมือนกัน